เออ พี่เพชรเขาก็ดีอย่างนะเว้ย ไม่ต้องจ้างคนงานเลย ไม้กี่กองกี่กองไก่จ๊ะไอ้จ๊ะคนเดียว
กูก็ว่าไม่วะ มึงรอสองคนดิ ไม่ต้องทำงานเลยจ๊ะทำอยู่คนเดียว ทั้งที่มันไม่เต็มเลย
แต่มันก็ขยันทำงานนะเว้ย เออเห็นเห็นแล้วกูก็อายใจเหมือนกันว่ะ แม่งเป็นคนบ้าทั้งทั้งที่แม่งเป็นคนบ้าเว้ย แม่งยังต้องทำงานเราอะ
พี่จ้าไปไหนอ่ะ
มาอยู่แล้วกู
ไม่ทำงานเหรอ
ทำงานมันอ้ว
เหรอ
เออ แม่งร้อนเว้ย
เรานั่งอยู่ร่มแดดก็ร้อนก็ร้อน
ขนาดหลบแล้วแม่งยังมีแดดส่องมาเลย
ร้อนจริงๆเลย
พี่จ้าไปแล้ว
อะไรนะ
พี่จ้าไปแล้ว
โอ้ยจ้างไปแล้วเนี่ยไอ้เวนไป
จุกมึงอยู่นี่ไม่ต้องไป
ผมมาหน้าอู้ดินนะ
อุ้ย ออกอะไรเนี่ย อุ้ยเยอะด้วยสวยจังเลยอ่ะ หอมจังเลย สดชื่นมากเลย อุ้ย เหมือนมีอะไรน่าสนใจจังเลย
เบื่อเซ็งเล่นอะไรก็ไม่ ปลาตีน ปลาตีนไงวะ พระน้องนาง เราจะไปแบบนี้ไม่ได้ เราต้องปลอมตัว แค่นี้คนก็จำเราไม่ได้ จ้าเอ๋ อะไร
อะไรอะคุณเป็นอะไรอะ
พระท้องนาง จำเสด็จพี่ไม่ได้เหรอ วันนี้ไงเสด็จพี่มาตามหาน้องนางแล้วอะ
แกเป็นอะไรอะ
อะไรจะหนีไปไหนอะ อย่านะอย่านะรู้รู้ ว่าเดินไปหยิบไม้ใช่ไหม
อ๋อ เอาไปน่ะ
เสียใจไม่มีอย่ามา บอกว่าอย่ามา ถ้าปลามาผมจะกินให้เรียบเลย น้องนางวันนี้ต้องยอมเป็นมเหสีของข้า
ไปก็ได้
ข้าไม่ยอมกูจะปาม
นะ จะไปทางไหนช่วยด้วย
กูจะปามให้น้ำใจแม่ไม่ยอมแม่สามไว้ชายอยู่ใหญ่ป้ามเลย มาน้อง จะไปไหนจะไปไหน เอาไปไหนล่ะ จะไปไหนล่ะ รอก่อนสิ รอน้อง